สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม Benny Historical Gamer ขอต้อนรับสู่เกม World of Warships และนี่ก็คือเรือลาดตระเวน Novik นะครับผมระดับ tier สองของสหภาพโซเวียตหรือ ตอนนี้ยังเป็นรัฐธงของ รัสเซียน รัสเซีย Navy อยู่ โอเค ยังเป็นของรัสเซียอยู่นะครับ โอเค เอาละ tier สองนะฮะ ก็หลังจากที่เล่น tier สิบผ่านไปมันมานะฮะโอ้โหมาเล่น tier สองนี่มันรู้สึก ยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคนะครับ มาดูปืนกันเลยนะครับ ผมมาดูโมดูลเรือกันเลยนะครับ ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ครับ ยิง สิบสามจุดสาม ครั้งต่อนาทีนะฮะ นี่ก็การหันปืน สิบเจ็ดจุดหนึ่ง วินะครับ แล้วก็กระสุน เอช อี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ กระสุน เอ พี สองพัน damage นะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ เอ พี หรอก โอเค เอช พี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะ ปืนหลักมีทั้งหมด แปด ป้อมนะฮะ หัน broadside ยิงได้ข้างละ ห้า นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ยิงได้ข้างละ ห้า โอเค ระยะยิง สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ความความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอตนะครับ โอเคนะฮะ มาดูโอกาสติดไฟกันนะฮะ โอกาสติดไฟ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ จัดว่าเยอะอยู่พอตัวนะ ถ้าหากว่าเทียบกับ fire rate แล้วก็การหัน broadside นะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็เอออันนี้การหักเลี้ยวนะฮะ การหักเลี้ยวก็จะ ค่อนข้างจะเออเลี้ยวได้ดีมากนะฮะ สี่วินะฮะ แต่ถ้าหากว่า tier สูงๆนะ รับรองได้เลยว่าการหักเลี้ยวนี่น้องๆเรือประจันบานเลยนะจ๊ะ <laughs> ทำใจเลยนะ แล้วก็การพรางตัว เก้าจุดสี่ กิโลเมตรนะฮะ แต่พอไป tier สูงๆนี่การพรางตัวนี่ก็น้องๆเรือประจันบานเช่นกันนะครับ <laughs> โอเค ลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเค อันนี้ผู้การนะฮะ ผู้การผมก็ย้ายย้ายมาจากเกมยัชชี่นะครับผม ยังแค่ สิบ point เอง สิบ point มันก็มากพอแล้วนะฮะ tier ต่ำๆไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวพอถึงคีรอฟเมื่อไหร่ก็จะย้ายจากมิคาอิลมานะครับผม โอเค เอ่อ สิ่งที่ผมแนะนำให้อัพเลยสำหรับเรือระดับ tier ต้นๆนะคือ Last Stand นะฮะ skill ระดับสองนะฮะ เนี่ย อันนี้ควรจะอัพมากกว่าหันปืนอีกนะครับ รับรองได้เลยว่าอัพ Last Stand ดีกว่าหันปืนแน่นอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าคีรอฟนี่จะหางหางเสือจะพังง่ายหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะพังง่ายนะ ขนาดผมไปตบ tier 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 สี่มาผมเห็นเห็นสเวตสเวตลาน่าเนี่ยมันยังโดนยิงปืน หนึ่งร้อยสามสิบ มม เครื่องยังน็อกเลยครับ Last Stand นี้สำหรับเรือโซเวียตก็จัดว่าจำเป็นนะครับผม โอเค เอาล่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ tier สอง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปลุยกันเลยกัน โอเคสำหรับประวัติเรือลำนี้นะฮะ ก็ จัดว่าเป็นเรือที่ เคยออกศึก มีมีในการรบ ในสงช่วงสงครามญี่ปุ่นกับรัสเซียนะครับ หลาย รบหลายยุทธการอยู่นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็ รัสเซียก็แพ้นะฮะ และลำนี้ก็ถูกยึดโดยจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเองฮะ ก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อในภายหลังเป็นซึซึยะนะครับผม ก็ถูกเอาไปใช้งานในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นเรือคุ้มกันชายฝั่งแค่นั้นแหละครับ โอเค ก็ไปลุยกันเลยแล้วกัน ประวัติมีเท่านี้แหละครับ โอเค ลุยเลย เล่นไม่นานนะ เพราะว่า tier สองเอง โอเค โอเค มาตาแรกกันเลยนะครับผม top tier tier สามนะครับ cruiser ทั้งนั้นเลยฮะ แล้วมี บี บี แค่หนึ่ง ดี ดี อีกหนึ่ง <laughs> จิคุมะมาทำอะไร <laughs> โอ้โห จิคุมะเทียบกับโนวิกนี่ คนละขนาดเลย <laughs> เออเนี่ย เดี๋ยวดิ เนี่ย ขนาดมันคนละเรื่องกันเลยฮะ จิคุมะลำค่อนข้างใหญ่ เรายังไม่เจอศัตรูนะครับ เจอโนวิกแล้วหนึ่ง แต่ยิงไม่ได้ อันนั้นเปิดฉากยิงกันแล้ว โอเค สโตรอเพบอยมาทางนี้นะครับ แต่ยังไงซะถ้าหากว่าอยากเจอ อยากจะปล่อยตอใส่เราก็ต้องเจอ เราก็ต้องเจอตัวก่อนนะครับ ระวังระวัง สโตรอเพบอยเห็นแล้ว เราโดนเห็นตั้งแต่เก้าโลเลยนะครับ นั่นไง โอ้โห ปืนแหก <laughs> กระสุนมันค่อนข้างย้อย โอเค ไปแล้ว ระวังเซนหลุย เยอะเอาเรื่องเลยทางนี้ เอาล่ะต้องรีบไป เซนหลุยถอยมาถอยมา เจอบล็อกกัตเชีย ไฟไหม้อยู่ แต่ลดน้อยมากลดทีละร้อยสองร้อย ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า เฮ้ยเจอแล้ว ป้อมปืนโดนไอ้สโตรอฟเฮฟวอยยิงฮะแหกไปแล้ว โอ้ยไม่เล่น อ้าวพังไปแล้วครับ โอเค เราหลบออกก่อนนะครับเพราะว่าแม่งไอ้เป้าหมายแรกนี่มักจะโดนโดนลุมยำ <laughs> เซนหลุย แม่งตรงนี้มาเพียบเลย อ้าวติดไฟสองจุดแต่ก็ไม่น่าจะทำให้ตายได้ เซนหลุยอีกลำหนึ่ง ติดไฟอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง โอ้ตรงนี้มีน้อย น้อยมาก <laughs> เมื่อเทียบกับตรงนู้น เราสิ ไม่ใช่นะฮะ Novik แม่ติดไฟอะไรจะง่ายขนาดนี้ จมไปแล้วหนึ่งโดนไฟคอก หนีก่อนแม่งเรามีนิดเดียวเองแค่สองสามลำ แม่งลุมคาวาชิเป็นว่าเล่นเลย โอ้ย โตล้อเพปบอยเดี๋ยวเอาดีๆก่อนแม่ง เดี๋ยวดีๆมันยึดฐานได้ โอ้ติดไฟอีกแล้วเฮ้ยน็อกเครื่องได้ เอาตายครับโอ้ โอเคตรงนั้นเหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่คาวาชิจะตายครับ เสียสามทั้งนั้นเลย อะไรว่าติดไฟไปแปดครั้งเลยเหรอเนี่ยทำไมมันติดง่ายอย่างเงี้ยขนาดไม่ได้ใส่ skill เพิ่มโอกาสติดไฟนะเนี่ย <laughs> เราใช้สมาธิหน่อยว่ากระสุนมันค่อนข้างย้อยมากๆเลยนะครับ ว่าไงบอกาเจีย บุ๊บ เอ โนวิก หักเลี้ยวไป <laughs> เราอยู่ไกลสุดโดนโดนยำ ไม่รู้หรอว่าเราพิ้ว เฮ้ยระวังชนอ๋อไม่ชนนะ เรานี่เห็นว่าเราพิ้วเราพิ้ว เราอยู่ใกล้ใกล้ใกล้สุดแต่ว่าเราพิ้วฮะ โอเค มันไม่ขยับไม่อะไรเลยฮะ โอเค ต่อไปก็ เดรสเดน โอเค เดรสเดนหันหันมานี่แล้ว ฐานมันจะโดนยึดแล้วครับ อ้าวเทริวเข้ามาใกล้นะฮะ เล็งก่อน มังกรสวรรค์ เอ้ย ต่อมา หลบทันนะวะ เมียวบูม ขอคิวมั่งดี <laughs> พวกเล่นยึดฐานกันแล้ว โอเค ยึดไปเลย ยึดไปเลย อ่ามานี่แล้วเหรอ ระยะสั้นแถมคำนวณคำนวณกระสุนเยอะนะฮะ <laughs> เลยยิงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ อ่าบล็อกกระเชียร์ก่อนก็ได้ อื้อหือติดไฟเป็นว่าเล่นเลย ตานี้ โอเค สองลำ โนวิก อ้าว โอ้โห last shot <laughs> เย้ อ่า top form ด้วย <laughs> damage สามหมื่นโอ้เกือบ สี่หมื่นเลยนะครับผม โอเค ตาต่อไป โอเค ตาต่อมานะครับ โซโลมอนเลยนะจ๊ะ แถมส่วนใหญ่นี่ tier สาม <laughs> World of Bogatyr โอเค ไม่เป็นไร เรา โดนเห็นตัวก็ยังแบบว่าปืนมันก็ยังอานุภาพมันยังแบบว่าไม่แม่นยำพอ ยังพอหนียิงและหนีได้ในระยะแปดโล เดี๋ยวเราจะสามารถดูได้ว่าศัตรูมาเท่าไหร่ เจอแล้ว บ็อกเชีย โอ้บ็อกเชียสามลำเลย อืม เอ พี จะย้อยหนักเข้าไปอีก สุดจออ่ะ เล็งสุดจออ่ะ แทบไม่โดนนะครับ นี่โดนแล้วโดนแล้ว ติดไฟแล้ว เย้ Set on fire เขาได้ นี่ set on fire โอเค สุดท้ายก็โดนล้าไปตามระเบียบ <laughs> เฮ้ย last shot ทำไมวะ เราอุตส่าห์ว่า เออ จะ จะเอาไปตังไปออกวาดอะโถเอ้ย แย่จังเลยโดนลาดอะ เจอคนในสังคมแบบนี้แย่มากอะ <laughs> ขำๆเว้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ หางเสือแตก แตก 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 <laughs> เรามี last stand ครับ เรา เราอยู่ต่อได้ครับ เอาไว้รอแบบว่า หางเสือแตกไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่าไฟไหม้อ่ะ อันตรายกว่านะครับ เอช พี เราน้อยนะครับ Last shot โอ้ไม่ โอเค รอให้ไฟไหม้ก่อน หางเสือแตกแค่นี้จิ๊บจ้อยมาก เรามี last stand สักอย่าง เฮ้ย ติดแล้ว ติดแล้ว โอเค โอ้ย โอ้ย <laughs> เรื่องอะไรกันวะ เฮ้ย เดี๋ยวตาย <laughs> ตายเพราะไฟไหม้ โอ้โห มันจะตายหมดแล้วเนี่ยนะเนี่ย เอาล่ะ ยึดเลย โดนยิงเครื่องเจ๊งหางเสือแตกก็ไม่กลัวครับ เพราะว่ามีมี last stand นะฮะ โอเคสงสัย ไม่ต้องสงสัยละชนะแล้วล่ะ <laughs> โอเคสุดท้ายเหลือสองลำนะฮะ ใช้สมาธิยิง สมาธิ <laughs> โอเคจมได้แล้วเย้ดีใจจังเลย โอ้โหเขาเล่นลูก เอ พี กันเป็นว่าเล่นเลยเว้ยเอ้ยแต่ก็แรงวะ โอเคก็พอแค่นี้แหละครับ <laughs> ก็มันไม่รู้จะยิงใครอะ <laughs> มามันก็ตายหมด แค่นี้แหละเพราะว่าไอ้ลำลำ tier สองเนี่ยก็ใช้เวลาในการเล่นไม่นานนะครับ ชิวๆนะฮะแป๊บๆก็ผ่านนะครับผมแค่เล่นให้ดู ธรรมดาเฉยๆนะครับผมโอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันในลำต่อไปนะฮะบล็อกกระเชียนะครับผมเดี๋ยวขอไป retrain ผู้การก่อนนะครับ โอเคแล้วเจอกันครับลาไปก่อนสวัสดีครับ